สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี อันนี้ลูกสาวแต่งตัวสวยนะคะ แต่งตัวงามค่ะมื้อนี้ สาวคนงาม แต่งชุดงามจักหน่อย อยู่กับพี่ป้ายนะคะ อหย่าง เสียงอหย่างไหว เสียงขนมตี
ให้มึง
ไม่เบิ่งดอก
ไปย่างไปจะใหญ่
โอ้ย่างไปจังใส่เบิ่ง
ขนมเต็มเลย
ขนมเต็มเลย เอออุ้มถากินเด้อนั่นพี่ป้ายเสียงขนมไว้ <laughs> ถากินถากินกับพี่ป้ายพี่ป้ายกำลังเสียงไว้อยู่ ไปบ้านพี่บัวค่ะ แต่งชุดสวยเลยนะคะ วันนี้สาวอุ้ม พี่ป้ายเสียงหยังน้อ
อู้ไหล
โอ้แดดแห้งแท้ แดดแห้ง กางห่มให้คนงาม โอ้ <laughs> ตื่นกลางห่มพี่ป้าย <laughs> เออ เออเขาจะกางห่มให้แดดร้อน โอ้ กางห่มกางห่ม นี่คุณนายก็แต่งตัวงามมากคือกัน ไปทางใดล่ะนั่นฮะเจ้าสิย่างไปใส่ไปเข้าห่ม แดดร้อน
ตื่นจากห่ม
เออตื่นกลางห่ม เอาขอแน่ขอออกจากหูแน่ ไป พูดแล้วยังพร้อมละ ไปบ้านพี่บัวนะคะ วันนี้ เออเชิญครับท่าน กางกางห่มให้คนงาม <laughs> ตื่นการห่มตื่นกลางห่มพี่ไป โอ้ยแดดแห้งสาวคนงามก็ต้องมีองครักษ์ กางห่มให้ไป
หนึ่ง
<laughs>
ไป ย่างไปเลยมันย่างต้นไปดอก ย่างมา ไปต้นทางเออนั่น
สิกางให้น้องก็ยังว่าน้อง
ไอ้น้องกันน้องข้างย่างไปนั่นก็ไปตัว
<laughs> ตื่นกลางห่ม สาวคนงามตื่นกลางห่ม ไปไป โอ้ย ย่านความสวยความงามถึกแดด <laughs>
เบิดเบิ่งห่ม
ของแปลกเนาะบ่เคยเห็นจักเที่ย
ไปตังไป ติ๊ก
ไปไปคุณนาย คุณนายมีตังก็มานะคะ บ่กางห่มให้คุณนายพุ่น
ตรงนี้สองหก
<laughs> มีสองห่มแม่นบ่
กันแดดกันฝน
ย่านผิวเสีย เลยให้บริการกางห่มให้ <laughs> พี่ป้ายเป็นบริการนะคะ
ว่านี่เห็นเหรอ
<laughs>
ผมพังแล้ว
ไป ง่ายก็ดี เสีย ไป
โอ้ยไปดูไม่เห็น
ตื่นกลางห่มนี่แล้ว ตั้งพี่ตั้งพี่
นี่พี่
ไปย่างออกมาพี่เออ น้องสิไปหาสร้างเพิ่น
ปวดแขน เออ
อันนี้มาด้วยชุดสวยนะคะ องครักษ์ <laughs>
ใช้ทางหน้าเนี่ยเจ้า
ฮะ
ไปทางหน้าเล่นไปทางหน้า
มามา มาพี่มาพี่อย่าไปน้ำมีตัง
เอาหัวแขน
<laughs>
ครับ นั่น
ห่มให้ไป เออ <laughs>
เอามา
อย่าเขาห่มนะเขาเด้อย่าเขากลางห่มนะเขา
โอ้เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวมาแล้ว
เด็ดมาแล้วเด็ดมาแล้ว
เดี๋ยวไปแล้ว
ยันผิวเสียพี่ป่ายเขาว่า ยันผิวเสีย เลยต้องกางห่มมาให้ <laughs> คนงามเนาะคนงามเนาะ <laughs> ถูก ถูกพ่อเสือเซลแล้วนะคะใช่ล่ะ ใส่เขาจะไปผูกหมองใด <laughs>
เอาเลย
ฟังทั้งผุนไปได้บ่เพิ่นเฮ็ดงาน ข้างนี้ก็ได้ดอกเออข้างท้องใบนี่ก็ได้ ผูกหมองใด
เขาบอกว่าแค่นั้นลูก
ฟังทั้งผุน <laughs> หาที่ผูกยังไม่ได้นะคะต้องรอก่อน ไป <laughs> เอา <laughs> ไปไปย่างออกก่อนเลยผุ่นไปทางพ่อใหญ่ผุ่นย่างออกก่อนพาน้องออกก่อน เออย่างออกก่อน ไฟเด้อนั่น <laughs>
อย่าอย่าตาทองไปนักเรียนแค่
หาที่ผูกก่อนนะคะสาวอุ้ม เออดู ใส่ละมองใดละมีหมองบ่ นี่เจ้าผูกวางนี่ก็ได้ต้นนี่แม่มันจะหยาขึ้น ผูกได้บ่คือจังเบียดแท้ ไปไปออกมา บ่ได้นี่ถ้าบ่วางนี่บ่ได้ บ่ได้ดอกบ่ได้
เออบัวบานครับทุกคนต้องว่าใจ
อืม
เช้าหนึ่งสาย
เดี๋ยวเดี๋ยวหยาบัวบานให้จักหน่อยได้บ่
เร็ว
ยังหาที่ผูกไม่ได้นะคะ
เร็ว
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ เข้ามาแล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้อง หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ